เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมภารกิจของแมวนะครับ ใน อี พี ที่สองกันแล้วนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วนะครับ เราจะทำการเก็บเวลเนาะในถ้ำแล้วก็หาเจ้าแมวที่น่าสงสัยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มด้วยเก็บเวลก่อน คือผมอยากลงลง dungeon ด้วยไง แต่ว่า เอ้ย เดี๋ยวเราไปเก็บเวลกับมังกรตัวแดงก่อนละกันนะครับ มังกรตัวแดงมันเก็บเวลได้ค่อนข้างดี ผมไม่อยากนั่งแบบตีแล้วมันไอ้นี่เยอะๆใช่ไหม อู้โอเคครับ เราตีให้มันติดฮีทพอ เราก็ย้ำ สวย แถวนี้น่าจะมี เอ่อ monster level สูงๆเยอะนะ โอ้ โอ้ ถ้าฟ้าผ่ามันนี่แรงนะ เอาจริง โอ้ ครึ่งหลอดอะทุกคนดูดิ นี่คือถ้าผมไม่ระวังก็เจอกัน เราลงถ้ำเลยได้ปะ อนุสาวรีย์นั่นมีจารึกอยู่ข้างบนด้วยอ๋อ อันนี้คืออันที่เราอ่านแล้วหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ โอเค มีแม่มดเพียบเลยนะครับตรงนี้ ถ้าตังเราแค่นี้เราจะเอาไปทำอะไรได้ ไปซื้ออาวุธใหม่ได้ไหม ไปดูอาวุธใหม่ ไม่ ไม่น่าได้ปะ เราฟาร์มเงินเยอะๆกว่านี้ก่อนละกันนะครับ ค่อยไปทีเดียว นะ พองั้นเดี๋ยวเราไปเก็บกับมังกรแดงนะครับ มังกรแดงมันได้ เอ็กซ์ พี เยอะผมจำได้ไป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  เจ้ามังกรแดง ข้า นี่แหละ ที่จะมาทำร้ายเจ้า เอ้ย มันพูดว่าไงนะ <laughs> ในไอ้นั่นน่ะ กังฟูแพนด้า นี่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  โอเค โอ้โห ตีแรงอยู่เด้อ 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 โอเค นี่ไง เลเวลมันเยอะจริงด้วยครับทุกคน เราต้องรู้จักเก็บเลเวล เป็นไงล่ะทุกคน อุ๊ย สวยครับ เรามาฮิวก่อน ไม่อยากให้น้องตุยบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปที่จุดเกิด เอ้ย ฮิวไม่ได้หรอ ตอนนี้เงินเรามี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ถ้างั้นเราไปเก็บเวลแล้วเราก็ไปอัพดาบไหม อัพดาบ ถ้าที่อัพดาบมันอยู่ตรงไหน ทางซ้าย นี่นี่นี่เราวิ่งตรงมาเลยเกมมันค่อนข้างแฟนตาซีดีนะครับ น่ารักดี ผมชอบเกมอะไรแนวนี้มากเลย มาเล่นเพลินดี โอเค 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 สวยครับ แล้วมันซุ่มอยู่ในพุ่มนะ เจ้าพวกนี้นี่ เจ้าไม่กล้าออกมาสู้ข้าสินะ เจ้ากลัว ไม่หรอก มันแค่อยู่ในต้นไม้เฉย มันไม่ได้อยากสู้ <laughs> โอเค สุ่มเลย เราอัพได้ไหมอ่ะ ไม่สุ่มได้ปะ ลอง ลองสุ่มดูแล้วกันนะครับ อู้ ขวาน ขวานผู้ภักดีครับ อันไหนดีกว่ากันเนาะ ระหว่าง ไม่ อันนี้เราใช้อยู่เนี่ยดีสุดละ โอ้ my god ทุกคนเอ๋ย มีถ้ำเลเวลต้นๆนะครับ หรือเราควรไปไปไปเคลียร์ ถ้ำเลเวลต้นๆก่อนแล้วเราค่อยไป นี่เลย เดี๋ยวไปถ้ำอันซ้ายกัน ผมว่าน่าจะได้อยู่ ถ้ำนี้แหละ เลเวลสามนี่ไง ชิวๆ มีมังกรแดงครับ อุ้ยทำไมมันท่าโจมตีมันดูแรงจัง อ๋อแต่เราเก่งกว่า เขาบอกว่าลง dungeon นะครับ มันจะทำให้เราได้ของดีๆ โอเค และเกมนี้มีหลายภาคด้วยนะครับทุกคน โอ้ ติด จะเอ๋อุ้ยขวาน แต่เหมือนจะไม่ค่อยปะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อ เราจะ ขวานนี้มันช่วยไอ้นี่เลือดครับ มันช่วยเรื่องเลือดเรา แต่ว่าจะทำให้ตีน้อยลงนะ เนี่ย แล้วถ้ามาซ้ายบนนี้อะ เลเวลสอง เมื่อกี้เลเวลสามยังดูเยอะกว่า แต่ถ้ำนี้ดูจะมีอะไรมากกว่าปะ น่าจะใช่นะครับ เออแต่ลง dungeon แล้วมันได้เวลเยอะกว่าจริงว่ะทุกคน ตอนแรกผมคิดว่าฟาร์มข้างบนมันน่าจะได้เยอะกว่า ไม่ เพราะว่าอันนี้มันจะเจอ monster ได้แบบค่อนข้างเยอะ แล้วเมื่อกี้เรามั่นอะไรอะเราจะไปลง dungeon เวลสิบห้า โอ้ my god ไม่น่าไหวอยู่แล้ว อืม หีบครับ โอ้ ได้ชุดอีกแล้ว อ๋อ คือของเรานะครับ ถ้ามันได้ซ้ำมาเราก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะเลเวลเพิ่ม อุ้ยอุ้ยโดน โดน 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 โอ้โห เลเวลเยอะมากครับ โอเค เราลงมา แล้วเรา เราสามารถลงได้อีกปะ ถ้าเราลง คือตอนนี้เลเวลเราเก้าครับ เพราะงั้นเราควรลง อ้าว กัญชาแมว เฮ้ย ชื่อมัน ชื่อมันน่ารักมากเลย เหมือนแบบ อ้าว กัญชาแมวเหรอ อะไรเงี้ย เออ ไอ้ตรงนี้มี quest อะไรด้วยครับ โลหิตมังกร อันนี้คือวิธีการโปรโมทเพจนะครับ <laughs> เออ น่ารักดีครับทุกคน เออ มันน่ารักนะ แล้วมีภาษาไทยด้วยไง คือเหมือนเกมมัน เอ่อ มีคนทำภาษาไทยให้นะครับ โคตรดี อ่า โชะโชะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ม้วนหนีไม่ทัน ถ้ำค้างคาวนี่เลเวลเท่าไหร่ เราจะลองลงดูดีไหม ตรงนี้ก็มีนะครับ อันนี้อนุสาวรีย์นะครับ รถค่อนข้างติดนะ คนละอนุสาวรีย์หรือเปล่า เบลอ นี่เป็นไง มันคือแผน เรา อุ้ย ไม่ทันครับ มัวแต่ตี มันเป็นแผนของเราเอง พิรุธในแดนตะวันออก โห เอาดีๆ เออ แต่ก็ นั่นแหละ นี่เราต้องค่อยๆพิถีพิถันครับ อุ้ย เลเวลสิบแล้ว เฮ้ย เอ้ย คืออะไร อ๋อ ต้องมี โอ้ ผมว่าในหีบนี้น่าจะมีกุญแจ ขอกุญแจหน่อยครับ ผมขอกุญแจหน่อยครับ ขอกุญแจ ผมขอกุญแจหน่อย อยากได้หีบทองอ่ะ ไม่เคยเปิดหีบทองเลย ผ่าน อ้าว นึกว่าอันนี้คือกุญแจ แล้วเราจะไปหากุญแจจากไหน อ๋อ บวกเลือดครับ แล้วก็การโจมตีเวทจะลดลง เอาจริงผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเวทนะ เออ แต่ว่าเวทมันแรงนะ คิดเยอะอะเราอะ <laughs> เน้นเวทไปก่อนแล้วกัน โอ้ ตรงนี้มัน มันก็จะปักไว้ให้เลยว่าเรามีหีบทองอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย ดีดีดี เผื่อลืม เผื่อลืม วิ่งขึ้นข้างบนอย่างนี้ไม่ได้หรอ แหมกะจะวิ่งลัก ลัดไก่ ลักไก่ ลัดไก่ คืออะไรวะ โอเค ตีทันนะครับ เกือบโดน damage ละ แล้วก็มีถ้ำทางซ้าย เราลองไปทำถ้ำทางซ้ายก่อน แล้วพอเลเวลสิบห้าเราค่อยไอ้นี่แล้วกัน ถ้ำย่องเบา ผมไม่รู้จักคำว่าย่องเบาครับพี่ เออ ย่องเบาคืออะไร คืออะไร ผมไม่รู้จัก วุ้จุดจุดนี้หลบทัน โอ้ย อ๋อ เจ้าตัวแกะข้างนอกที่มันตีแรงๆนี่หว่า เราสามารถลงข้างล่างนี่แล้วไปโผล่ข้างบนนู้นได้ไหม อุ้ย โดนจนได้ แล้วติดฮิตด้วยไง โอ้มีหีบด้วยครับ อ๋อไม่ได้ว่ะ ทุกคนทางมันไม่เชื่อมกัน หมับ มีหีบตรงนู้นแต่ว่ามี เจ้าแกะน้อยนะครับ เฝ้าอยู่ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ข้างบนก่อนละกันนะครับ ค่อยมาเคลียร์เจ้าแกะ ไป ไปเลยเจ้าหนู เจ้าแมว เรียกว่าไงดี เจ้าแมว เอ่อ เจ้าแมว เจ้าแมวนักเวทเหรอ <laughs> น่ารักดีเนาะ เออ เออ มาดิ เก็บไม่ได้เหรอ โอเค ไปครับ เราไปเคลียร์กับ เจ้าแพะตัวสีฟ้าข้างล่างนี้ดีกว่า ข้ามาแล้ว อู้ ติดฮิตไปก่อน โอเค เราเคลียร์ได้แบบ ไม่ยากมากนะ อู้ นักเวทอีกแล้ว <laughs> แต่ก็ดีครับ มันบวกนักเวท มัน มันบวกพลังเวท ไม่ใช่บวกนักเวท โอ้ ได้ดาบมาครับ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ มันต้องใช้กุญแจอะครับทุกคน กุญแจมันเอาจากไหนอะ มีใครรู้ไหม มีใครเคยเล่นเกมนี้เป่า ป่า ป่าดิบลึกเหรอ ทำไมชื่อนี้อะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมถึกจังอะ เฮ้ย ผมมาผิดที่เปล่า ทุกคน ทำไมผม อ๋อ คือถ้าเรา <laughs> ถ้าเราขยันคุยกับ เอ็น พี ซี หน่อยอะ เอาจริงว่าเราจะรู้เว้ย คือ เอ็น พี ซี มันเตือนเรานะเมื่อกี้ เอ็น พี ซี บอกว่า นั่นคือป่าลึก ข้างหลังข้านั้น ห้ามเข้า อยู่ให้ห่างไว้ ชิวๆ คือน่าจะสื่อว่ามันแบบค่อนข้างโหดนะ ใช่ไหม โอเค เราเจอถ้ำที่เหมาะกับเลเวลเราเอง หัวขโมยขโจร อุ๊ย เมื่อกี้หยุดทำไมอะ คือผมคิดว่าจะโดน damage จากไอตัวแกะไง ก็เลยหยุด อุ๊ย พลาดอีกแล้ว อุ๊ย คือเกมนี้มันต้องคิดไวทำไวอะ เอาจริงปะ แต่ดีนะ มันก็ฝึกสมาธิไง <laughs> โอเค เราต้องวิ่งเข้าไปก่อน วิ่งเข้าไปก่อน โอเค อุ้ยโดนด้วย สวยครับ ตัวขวาเราเคลียร์แล้วเนาะ ทางนี้ต้องใช้หีบ เอ้ย ต้องใช้กุญแจเหมือนเดิมนะครับ โอเค เหลือเจ้าตัวนี้แหละ โอเค ผมเม้มผมเม้ม ทุกคน <laughs> ผมต้องเม้ม ไม่งั้นยากครับ เราต้องมาเคลียร์ใหม่อีก พานนี้คือตายไปแล้วสามรอบปะ โอ้ my god อ้าว เราออกได้แค่ทางนู้นด้วยเหรอ จริงปุ๊เนี่ย เราต้องวิ่งออกทางเดิมด้วย เฮ้ย อ๋อ ไม่ไม่ไม่หินเฉยๆผมคิดว่ามันจะมีทางล่องหนเหมือนไอ้ถ้ำแรกอะ ที่มันจะมีทางล่องหนเดินไปหาหีบ แต่ไม่มีนะครับ นอน เลือดเราเต็มนี่ save เกมครับ อ๋อ เราจะได้แบบ รู้เอาไว้นะว่าก่อนที่เราจะสู้ศึกใหญ่อะไร เราต้อง save เกมใกล้ๆ เราจะได้เกิด ใกล้ๆมันนะ สามเหลี่ยมเมอเบอร์เหมียวด้า <laughs> โอ้ชื่อ คนตั้งนี่ก็ค่อนข้าง create อยู่นะฮะ โอเค เลเวลสิบครับถ้ำนี้ มีเจ้ามังกรแดงว่ะ แต่เอาจริงเจ้ามังกรแดงนี่คือเรา ชิวๆแล้วอะเนาะ มังกรแดงหรอ อุ้ย มีมังกรฟ้ามาด้วย มังกรธาตุน้ำแข็งเหรอ ทางตัน ทางตันแบบนี้ไม่ดี โอเค เราเปิดหีบก่อนได้ไหมเผื่อมีของดีเอามาใส่เลย เราจะได้เอามาใส่เลย โอ้ อันนี้เหมือนจะดีเปล่าวะ ไม่รู้ เออ อันนี้เหรอ อ๋อ แต่ว่ารถ อ๋อ คือมันเป็นเซตที่แบบน่าเอามาใส่ด้วยกันมาก อันนี้คือตัวแท้งเลยใช่ไหม ใช่ เฮ้ย ลองดู ลองดู ผมอยากลอง ผมอยากลอง แต่เหมือนจะ ไม่ปะ ก็ชิวๆ คือแต่เราได้ความถึกมา เฮ้ย ผมชอบอันนี้มากกว่านะ อุ้ยอุ้ย เป็นถ้ำ เอ้ย เป็นบอสของถ้ำนี้เหรอ โดนฮิตเราครับ โอ้ย เกือบ คือถ้าผมว่า ถ้าเราโดนไปสัก combo หนึ่งนี่คือเราอาจจะจบเฮ โอเค อู้เลเวลเยอะมากครับ มีทางออกตรงนี้ และตรงนู้นนะ ข้างบนนี่เก็บไม่ได้นะครับ ตรงนี้มีของทองอีกแล้ว โอเคฮะ แล้วเราไปทางไหนต่อ ถ้ำที่มันไอ้นี่ ทองทองก็คือเรา หมดแล้วเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขอไปฮิวก่อนดิ ใจเย็นๆนะครับ โหแต่พอเป็นตัวแทงแล้วคือแบบ ทุกคนเลือดมันเยอะมากเว้ย เลเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับ จะสิบห้าแล้ว อีกไม่ นานเกินรอแน่นอน ผมว่าพอถึงเวลสิบห้าเราน่าจะทำอะไรได้อีกเยอะเลย แต่อยากรู้อะว่าถ้าเราจะสู้ไอ้มังกรแดงตัวยักษ์นั่นน่ะ เราต้องเลเวลเท่าไหร่ หรือเราลองเข้าถ้ำเลยได้ปะ ลองดูลองดูลองดู โอเค ผมว่าเอาจริงมันก็ไม่ คือเลเวลมันก็ไม่ถึงขั้นสู้ไม่ได้แล้วนะ มันก็น่าจะใกล้อยู่อะ แต่ขอไปฮิวก่อนแล้วกันทั้งนั้นอะ ดูดิดูเลือดดิ เลือดจะหมดละ นี่เอาจริงอันนี้คือ quest ตั้งแต่ part ที่แล้วนะ เรายังเคลียร์ไม่จบเลย นี่คือจะหมดอีก part หนึ่งแล้วเนี่ย เรามาเคลียร์ dungeon เบต้ารูน โอเค ถือว่าทำดีทำดี ทำดีได้ดี โอ้ยจะ ทำไม damage เรามันแค่หนึ่งเองอะผมเพิ่งเห็น damage ไอ้นี่เราอะตีที่ตีต้นไม้อะมันแค่หนึ่งเองอะ คือเราแพ้ทางมันหรอหรือว่าอะไร โอ้ย ค่อยๆครับทีละตัวทีละตัว สวย มันเราตีเบาขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วโล่อะหมายถึงว่าเกาะเห็นทุกคนเห็นปะไอ้ที่มันสีเทาๆเนี่ยมันทำอะไรได้วะ เมื่อกี้ผมเห็นเกาะผมเต็มเลยนะ แต่เลือดหมดก็ตายอยู่ดี อุ้ยอุ้ยเกือบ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  สวยครับสวยสวยสวย เวลสิบสามแล้ว อุ้ย โดนเลย แล้วมุมตรงนี้สู้อย่างยาก โอเค ตรงนี้เปิดไม่ได้ครับ เอามาหาหมด เอาเมื่อกี้ผมพ้นนะ เรารอมันฮิวก่อนได้ปะ เนี่ยเลือดมันค่อยๆขึ้นนะ อุ้ยเกือบเกือบเกือบ เออมาดิ สวยครับ โอ้พระเจ้าเขาต้องแอบออกไปแน่ๆ มันแอบออกไปไหน เลือดผมจะหมดแล้วนะ อีกเส้นทางนึงไปกันเถอะ ขอนอนก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราจะคุยคุยไม่ใช่คุย เคลียร์ quest อันนี้ให้จบภายในวันนี้นี่แหละ โห ไปอยู่ในป่าเลยเหรอ จริงป่ะ พี่แมวนักรบของเราต้อง ลุยนะครับ ตอนแรกเป็นแมว แมวนักเวท ตอนนี้เป็นแมวนักรบเฉย งง <laughs> โอเค ผมสงสัยอะระหว่างอันนี้กับอันนี้มัน อันไหนตีแรงกว่ากัน เราควรใช้อันนี้ไหม อืม อันนี้ดีกว่า โอเค ซูมออก ทางซ้ายปะ ข้ามาแล้ว นี่ไง ฮะ คือไงอะ เธอปิงน้องสาวข้า เมอร์ซี่มายัง อุ้งเท้ามันฮะ รับนี่ไป ข้าต้องกตัญกตัญญูกับผู้มีพระคุณ เจ้าหัวแมวนักรบอีกแล้ว คืออะไรภารกิจสำเร็จแค่นี้ <laughs> คือไงครับเนี่ยงง ทำไมอยู่ดีๆเหมือนมันเหมือนมันไม่ใช่ผู้ร้ายเลยล่ะ ทำไมอยู่ดีๆก็เหมือนเป็นแบบตัวดีขึ้นมา อู้เราเลเวลสิบสี่แล้วนะครับ โอเค ก็ part นี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ